ในการปกครองเกาะกัน รวมทั้งมีสิทธิ์ขาดในการใช้ทรัพยากร หลังจากที่แอดมินอ่านแล้วก็ค้นคว้ามาดูนะคะ อาจจะไม่หลายเว็บหรือว่าอาจจะมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไป แต่ว่า ประมาณว่า เรื่องราวของโมอายเนี่ยมีการไขปริศนาได้แล้ว และคือเหมือนกับว่า บนเกาะเนี่ยมีการแย่งชิงอำนาจของแต่ละเผ่า ซึ่งพอหัวหน้าเผ่า เสียชีวิตเขาก็จะสร้างโมอายตัวนั้นขึ้นมาตัวหนึ่ง แต่ว่าคือมีโมอายบนเกาะเนี่ยมีมากกว่า เก้าร้อย ตัว หมายความว่าหัวหน้าเผ่า ต้องตายในที่นั้น ประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ทีเนี้ยมาดูแล้วก็เห็นนะคะว่าบนเกาะอีสเตอร์เนี่ย ไม่มีทรัพยากรอย่างอื่นเหลือเลยจริงๆ คือบนเกาะเนี่ยจะมีแบบพื้นราบ และมีแบบว่าโมอายตั้งอยู่อย่างเด่นเลยแหละ ก็อย่าง